วันอังคารที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกา ดรเอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดรปกรณ์ หงษ์สุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่งานศูนย์บริการสาธารณสุขกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่แจกยากันน้ำกัดเท้า และยากันยุงเบื้องต้นแก่ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ ชุมชนคูเมือง และชุมชนวัดพระรูป